สวัสดีค่ะ สาวน้อยจ้า มื้อนี้หยุดจ้า มาสำรวจเบิ่งกบ โตใหญ่กว่าเก่าใหญ่ไวๆ เบิ่งแล้วจ้า นี่ไง ใหญ่กว่าเก่าจ้ะพี่น้องใหญ่ไวๆกบ จ้ะ ว่าสิมาเปลี่ยนน้ำมาให้หัวอาหารเลยเห็นน้ำ บ่ค่อยได้มาเบิ่งมีแต่แม่เบิ่งให้ น้ำเป็นจังซี่ละจ้ะสาวน้อยก็เลยสิมาเบิ่ง สิมาถ่ายน้ำจังให้หัวอาหารมัน เอ้ยสาน้อย โอ้ยบักหอยเป็นแต่ย่างบ่เนาะน้ำคือเป็นจังซี่บ่ได้เบิ่งโดนแล้วจ้ะ มีแต่แม่เบิ่งให้เจ้าของก็ ค่าแต่ขึ้นเว้นจ้ะ บ่เรื่อง เป็นแต่ย่างบ่ละบักหอยนี่ฮะ บ่แม่นตายเบิดละบ่ เฮ้ย ตายเบิดเลยบัดที่นี่ โอ้ยตอนนั้นที่เอาให้เบิ่งน่ะ ตายตายตาย ยังอยู่จักหน่วย ยังแต่ตัวที่มันแข็งแรงจ้ะ โอ้ยตายตายตายสิได้ถ่ายน้ำออก บ่ได้หยุดจักเทื่อหลายจ้ะ บ่ได้หยุดจักเทื่อบ่ได้มีเวลามาเบิ่ง จังสิละจ้ะ เดี๋ยวสิได้ถ่ายน้ำมันก่อน อ้าวออกไปก่อน เด็กๆโดดกระด้งกระเด้ง สิถ่ายน้ำมันนี่ออกจ้ะ เสียงนาโน นาโนยุงกัดเด้อ ตัวยังก็ยังอยู่ เน่า ฝาหลุดออกเบิด
บำรุงมาไม่เด้ เงา ตัวนี้ยังยังอยู่นี่ตัวที่มันแข็งแรงก็ยังยังอยู่จ้ะ ถ้าบ่ค่อยได้ทายน้ำก็เปิดน้ำล้นเอาก็ได้ปูก็ย่างด้วยจ้ะปูกับกบบ่ไม่อยู่นี่ เป็นตลอดไปเลย ไม่เขียดมันมีเขียดตัวนึง มันคือลอยฝามันบ่เปิด ตายแล้วตายแล้วตายไหม เดี๋ยวกันมีน้ำมันออกกัน หอยหลายๆจนตายเลยครับ ครับ ไปย่างมาแต่แม่ แล้วก็เดินมาเองสิ ตัวนี้ตายไหม ตัวนี้ตายแล้วตายใหม่ๆ จ้ะ ฝาเปิด ต้องเปิดน้ำเลยใช่ไหมอ่ะ เป็นมันก็ ครับกันเลย เลี้ยงใส่ดินลงกินไปทีนี้ เพื่อน มันจะคายออก เป็นขี้ตมเบิด บ้ามาดูใส่กล่องสิ เริ่มโดดใส่แล้วนี่ ไม่หิว ตัวนี้พอดีปนแล้วนะจ๊ะ หิวแล้ว เริ่มโดดใส่แล้วได้เริ่มบ่ย่านแล้วได้
จ้ะกบใหญ่ก็สิได้เปลี่ยนคือกันค่ะ ชุบ จังน้อยกระโดดใส่ละวอดได้นี่ เหลือหลายตัวอยู่จ้ะ สิได้เปลี่ยนน้ำ ใหญ่เลยจ้ะพี่น้อง พูดอะ
กบหน่อยก็กำลังเติมน้ำจ้ะ ได้น้ำใส่
หิวโดดตุ้มต่ำตุ้มต่ำใส่พี่น้อง กล่องเขาสิบตกน้ำปุ่ม กำลังหา หมองตั้ง โอ้ เดี๋ยวเนาะ บ่ได้ดอก เห็นบ่ ด่างห้องแล้วห้อง ได้ โอ้โดดใส่ละบัดนี้ โว้ บ่ได้บ่ได้ จับเอาซะ เสียง ตกปุ่มลงเลยนะบ่คุ้มเนาะพี่น้องอ่ะ รวมลงมากินละ โอ้มันหัวนะนะ เอาไปให้ทางนี้ก่อน ตัวนี้ก็ ตัวนี้ก็มี
โน่ปิดน้ำให้แม่แน่โน่ ปิดน้ำให้แม่แน่ น้ำล้นแล้ว ปิดน้ำให้หน่อย ปิดน้ำให้หน่อยครับ ปิดน้ำให้หน่อย ปิดให้บ่โน่ โน่ โน่ ปิดน้ำให้แม่แน่ ปิดน้ำให้แม่ละบ่ นู่นน่ะแม่ใส่นู่นน่ะ จำนวน200-300ตัวนะต้องให้ประมาณจักขีดจักโลเนาะก็ยังบ่ได้ศึกษาค่ะ ก็เลยเดาจากเสียงอันนี้ละจ้ะเพราะว่าตอนวางลงนี่มันฟ้าบุ้มบั้มบุ้มบั้มกินเนาะแต่พออัน มันได้กินครบทุกตัวมันก็สิเงียบ อันนี้คิดเอาเองนะจ๊ะจักสิถูกสิผิดนะคะก็เดาเอา เพราะว่าได้มีความรู้เรื่องนั้นเรื่องปลาดุกหรืออันอาหารกบ กบนี่ก็เดาเอาอยู่ว่าตัวใหญ่เขาก็ เบาๆลงนะนี่เริ่มค่อยกินแล้วจ้ะ จากที่เสียงดัง
จ้า จังใดสาวน้อยก็ฝากพ่อแม่พี่น้อง กดแชร์กดไลค์กดติดตามให้กับสาวน้อยนะคะ ในช่วงที่สาวน้อยเฮ็ดอัน ช่องเกี่ยวกับพวกเลี้ยงกบหรือว่าการไปเฮ็ดอัน น้ำสวนยางน้ำเอียงนี่จ้ะ สาวน้อยเปลี่ยนชื่อช่องใหม่ ชื่อว่านุชรา ชาแนลนะคะ เปลี่ยนชื่อช่องใหม่เพราะว่ามันจะได้หลากหลายอย่างเนาะ จากที่จะกินโชว์ธรรมดาคือจังสาวน้อยชวนแซ่บนะคะ สาวน้อยก็เลยเปลี่ยนช่องนะคะชื่อว่านุชรา ชาแนลนะคะ ก็คือชื่อจริงของสาวน้อยเนาะ จ้ะก็ฝากพ่อแม่พี่น้องกดแชร์กดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะคะ ขอบคุณหลายๆค่ะที่เขารับชมจ้า สวัสดีค่ะ